สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะ คือมื้อนี้ค่อยจะมาเว้าต่อนะ คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสุดท้ายที่ค่อยจะเว้าเรื่องอันแม่ค้าออนไลน์ที่อ่าเฮ็ดคอนเทนต์นะ ที่รณรงค์ให้อ่านักท่องเที่ยวหันหันมาใช้เงินกีบ หรือว่าอยากให้คนลาวอยู่ในประเทศนั้นใช้เงินกีบหันนะ ก็แต่ว่าค่อยขออนุญาตมาเป็นช่วงตอบคอมเมนต์ซะ ก่อนอื่นค่อยจะอ่านให้ฟังก่อนสักสองสามคน เพราะค่อยบ่ได้เอามาหลายหรอกนะ คนดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะหลายเต็มไปเบิดนะ เต็มนะ แต่ค่อยขออ่านสองสามคนให้ฟังพอเนาะ อันนี้เป็นของคนแชร์ไปเนาะ คนแชร์ไปนี่เพิ่นว่า ฟังนำกันได้เด้อหมู่เพื่อนนางนี่เจตนาดีบ่บ่เกี่ยวกับการเว้าของลาวนี่ ค่อยฟังจังใดก็คือการตำหนิคนอื่นเฮ็ดให้ตัวเองดูดี เจ้าฮู้แนวใดว่านักท่องเที่ยวเขาบ่อยากเข้ามาเที่ยวลาว เจ้าฮู้บ่ว่าลาวอยู่อันดับที่เท่าใดของอาเซียน แค่เขาอยากให้เงินสกุลต่างประเทศเข้าสู่ระบบ เขาบ่อยากให้แลกเปลี่ยนกันแบบสะสายคือผ่านมา เพราะฉะนั้นขอให้เจ้าหยุดสร้างคอนเทนต์ได้แล้วนะ และนี่มาอันสุดท้ายอันของพ่อจ้อยสมศรีวิไลนะ อีหน้าหมาเพิ่นอีปากหมาบ่มีความคิดช่วยเหลือประเทศชาติแล้วยังสร้างความปั่นป่วนภายในประเทศชาติอีก สร้างล้านเขาคือภาษานี้มึนตาแตกเลย อยากช่วยเหลือประเทศชาติเขาซื้อขายเครื่องของด้วยเงินกีบกัน มันก็ถูกข้องแล้วประเทศลาวก็ต้องใช้เงินกีบ ถ้าต่างประเทศเขาไปประเทศลาวก็ต้องแลกเปลี่ยนเงินเป็นกีบเพื่อไปใช้จ่ายภายในประเทศลาว ถ้าถ้ามึงบ่ฮู้หยังมึงอย่าออกมาเว้ามันเสียหายให้สังคมลาวผู้ที่ฮักชาติเนี่ยเขียนภาษาลาวก็บ่ถูกดอกนี่นะสิ่งที่ค่อยพยายามสื่อสารเว้าให้พวกเจ้าฟังหั่นนะอธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจนะว่าการเฮ็ดคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันมีผลเสียหายหลายปานใดนะที่จะตามมา ค่อยพยายามอธิบายพวกเจ้าฟังแบบนี้นะค่อยก็ค่อยก็คือบ่บอกพวกเจ้าอยู่ว่าการเฮ็ดคอนเทนต์รณรงค์ให้คนมาใช้เงินกีบหั่นอยู่ในประเทศเรา มันเป็นไอเดียที่ดีนะถ้าพวกเจ้าได้ฟังคลิปมันนะแต่การที่พวกเจ้าจะเฮ็ดรณรงค์แล้วก็มาต่อท้ายว่าเอาอันสกุลเงินอื่นมานี่เป็นอันไทยหรือว่า ยู เอส มานี่กดเล่นเงินไล่ราคาต่ำแล้วจะมาบอกว่าเพื่ออยากให้พวกเขาไปแลกเงินอยู่ในธนาคาร อยากให้นักท่องเที่ยวไปแลกเงินอยู่ในธนาคาร นักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้ามาประเทศลาวนะเขาบ่ได้โง่นะเขาก็แลกเงินจากประตูอันสนามบินพุ่นแหละนะที่เขามีบ่อนแลกเงินน่ะเขาก็แลกมาจากบ่อนนั้นเพราะทุกคนฮู้อยู่ไปประเทศใดมันก็ต้องใช้แต่เงินประเทศนั้น แต่คนที่เขาบ่แลกเงินหั่นนะก็คือคนที่เขามาเที่ยว มาเที่ยวประเทศลาวนะมาเที่ยวดูบ่อยมาตลอดหันจนฮู้ไส้ฮู้พุงนะเรื่องราวของประเทศลาวแล้วหั่นนะพวกนี้เขาจะบ่ได้แลกนะพวกเขาฮู้อยู่แล้วประเทศลาวหั่นนะใช้เงินได้หลายสกุลใช้เงินมั่วซั่วไปเบิดนะและบัดนี้พวกที่แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายหั่นที่เฮ็ดคอนเทนต์ออกมาหั่นนะมันก็เฮ็ดบ่ได้ดอก อันที่ว่าอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบพวกแม่ค้าพวกนี้ออนไลน์พวกนี้นะอีคนเฮ็ดคอนเทนต์นั่นอีพวกขายครีมปรุงบ่ขายอันของออนไลน์ ที่บอกว่าเซฟเงินกีบมันอีพวกนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดดอกนะเขาอยากได้คอนเทนต์ซื่อๆนะเขาสิเฮ็ดได้จังไดเขาค้าขายกับแม่ค้าทางฝั่งไทยแม่นบ่เขาก็ต้องการเงินตราต่างประเทศหลายที่สุด เพราะจะไปซื้อจับจ่ายใช้สอยกันเพื่อจะไปซื้อมาขายต่อแม่ค้าออนไลน์พวกนี้คือเขาบ่เอาเงินไปแลกในธนาคาร เพราะธนาคารบ่มีเงินตราต่างประเทศให้พวกเขาแลกนะบ่แม่นแต่เฉพาะคนลาวใดที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคนต่างประเทศที่เขามาเฮ็ดธุรกิจอยู่ในประเทศเราเขาก็มีความเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้คือกัน ที่เข้าไปแลกเงินอยู่ในธนาคารแล้วธนาคารบ่มีเงินให้พวกเขาแลกนะปัญหานี่ปัญหานะที่ค่อยพยายามอธิบายพวกเจ้าฟังแล้วค่อยพยายามอธิบายว่าอ่าความเสียหายที่จะตามมาหรือว่าเกิดขึ้นมาหันมันมีอย่างแน่นะผลที่จะตามมาหันมานี่เห็นบ่ข่าวเขาเอาเขาไปลงนะประเทศอื่นเขาก็เอาไปลงคือกันว่าประเทศลาวหันบ่รับเงินกีบกำลังรณรงค์ให้คนอยู่ในประเทศและว่านักท่องเที่ยวหันใส่หันมาใช้เงินกีบแต่กลับไปต่อท้ายว่า อันเอาสกุลเงินอื่นมาละกดเล่นเงินนะปั้นเล่นเงินกันเอง ตั้งเล่นเงินกันเอง พวกเจ้าฮู้บอกว่ามันผิดกฎหมายสากลนะเดี๋ยวพวกเจ้าจะได้มีการแจ้งเตือนจาก World Bank อีกนะมันจะปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่ที่จะตามมาอีกก็คือธนาคารกลางของโลก พวกเจ้าอยากให้เขาลงดาบเงินกีบของเรากลายเป็นแค่เศษเจี้ยกระดาษบ่นะพวกเจ้าอยากเห็นดังนั้นจริงถ้าเกิดว่าเขาลงดาบไปแล้ว อันนี้คือตัวคือคือค่อยจะอธิบายพวกเจ้าฟังเลยนะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแบบนั้นขึ้นมา เงินกีบของเราจะเป็นเศษเจี้ยกระดาษหนักสุดนี่พวกเจ้าในหนึ่งตื้อกีบของพวกเจ้าอะนะจะแลกได้แค่สองบาทไทยได้นะเพราะจะบ่มีคุณค่าเนี่ยพวกเจ้าอยากได้แบบนั้นบ่เอาเงินไปเป็นสิบรถคันล้อกับซื้อขนมฮอนก้อนหนึ่งบ่ได้แบบนั้นบ่นะต้องให้พวกเจ้าจะจับจ่ายอยู่ในประเทศกะย่าแต่พวกเจ้านำสินค้าเข้ามาในประเทศนำสินค้าเข้ามาในจากประเทศอื่นนะพวกเจ้าบ่ได้ผลิตอยู่ในประเทศตัวเอง สิ่งที่ค่อยพยายามสื่อสารให้พวกเจ้าเข้าใจนะนะและอีกอย่างหนึ่งนะ ປະຊາຊົນຫັ້ນນະ ที่อยู่แถวบ้านนอกบ้านนา จะຖືກแม่ค้าบางกลุ่มบางคนຫັ້นโกงเขา โกงแนวใด เอ้า บ้านนอกนี่มันห่างไกลซอกลีกนี่ มันบ่มี มันบ่มีธนาคารใกล้ๆเขาได้นะ นี่ถ้าเกิดว่าเขามีเงินอันตราต่างประเทศอยู่ในมือนี่ เป็นสกุลเงินบาทเงินสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่เขาอยากซื้อแป้งนัวหรือว่าซื้อน้ำปลานี่นะ เอาน้ำปลาห้าสิบพัน ค่อยไล่เรทให้เจ้าแค่สองแสนห้า ทั้งๆที่เรทอยู่ในธนาคารหั่นนะหกแสนปลาย แล้วก็เรทนอกอีกเจ็ดแสนปลาย แม่ค้าก็กินงามๆไปได้ดิสองสามแสนนะ เรื่องส่ำนี้ก็ยังคิดบ่ออกบ่นะ ที่ข้อยพยายามอธิบายให้พวกเจ้าฟัง ว่าผลเสียหายที่จะตามมาคือหยังแน่ มันมหาศาลปานใดนะ และการที่ข้อยเว้าว่านะจะบ่มีนักท่องเที่ยวเขาบ่กล้าเข้ามาเที่ยวประเทศลาว เพราะพวกเขาบ่มีความเชื่อใจนะ จากพวกเจ้า เพราะว่าหยัง เอ้า มื้อนี้มัน มื้อนี้มันตั้งเรทเงินแสนห้า มื้ออื่นมันสิตั้งสองแสน มื้ออื่นมันสิตั้งห้าสิบพัน มันก็จะเฮ็ดให้เขาคิดไปแบบนั้นนะ และคิดไปแบบนั้นแล้วเขาไผสิเข้ามาล่ะ ข้อยถามแน่นะ การสื่อสารผิดพลาดของพวกเจ้า ข้อยพยายามอธิบายว่ามันเป็นการสื่อสารหรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ผิดพลาดอย่างแฮงนะ บ่มีประเทศใดที่ประชาชนสามารถตั้งเรทเงินเองได้ ปั้นเรทเงินเองได้ นอกจากธนาคารนะ ธนาคารเท่านั้นที่จะสามารถตั้งเล่นตั้งเรทเงินพวกนี้ได้นะนะ ประชาชนบ่สามารถเฮ็ดได้ ก็พยายามอธิบายพวกเจ้าฟัง พุ่นก็ไปตีค่าอันอันป้างมาบ่อันคำที่หยาบคายมาใส่ข้อย ข้อยจะบอกให้นะ ลดลงแน่อันความเงิกแล้วก็อันความดักดานหั้นนะ จะได้ฟังคนอื่นฮู้เรื่องนะ จะได้ฟังและเข้าใจ ในสิ่งที่คนอื่นพยายามสื่อสารพยายามบอกว่าผลที่จะตามมามันเสียหายนักหนาปานใดบ่เงิกแท้นะ เบิ่งไอ้คนปั่นป่วนของแท้นี่เซฟเงินกีบรณรงค์ให้ใช้เงินกีบอยู่ในประเทศลาวรับสกุลเงินตราต่างประเทศ แต่เสือกไปลงใส่ท้ายว่า แต่ว่าเอาบาทมาให้สองแสนห้า สามแสน สี่แสนห้า ยู เอส ดอลลาร์ก็กดลงไปนะ เรทต่ำ เบิ่งพวกเจ้าเจตนาจำนงอย่างอื่น เขาบ่ได้เบิ่งคือพวกเจ้าเด้อนะ ในการสื่อสารออกของพวกเจ้าว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าพวกเจ้าอยากให้เขาไปแลกเงินอยู่ในธนาคาร เขาจะเบิ่งพวกเจ้า เจ้าพร้อมที่จะโกงเขานะ ข้อยพยายามสื่อสารให้พวกเจ้าฟังฮู้เรื่องให้เข้าใจแบบนี้ อนุสรณ์ไซนี่นะ ถามว่า เข้ามาเที่ยวลาวเจ้าฮู้บ่ว่าลาวอยู่อันดับที่เท่าใดของเอเชียน ประเทศลาวอยู่อันดับแทบสุดท้ายเด้อนะ แทบอันดับสุดท้ายไปเสิร์ชเบิ่งในอินเทอร์เน็ตโลดนะ อยากให้เงินเข้าสู่ระบบแต่กับสื่อสารและก็เฮ็ดผิดวิธี มันบ่ได้เงินมันบ่ได้เข้าสู่ระบบเฮ็ดแบบนั้นนะ ถ้าสื่อสารผิดชีวิตมันจะลำบากขึ้นเด้อนะ